ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกวดนางงามเวทีระดับโลกอย่างรายการ Miss Supranational 2024 ที่ถูกจัดขึ้นที่ประเทศโปแลนด์และในปีนี้สาวงามที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยก็คือแตงกวา กษมาซื่อตรงสาวสวยหน้าคมที่ทุ่มเทเกินร้อยกับการประกวดครั้งนี้ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งความหวังของแฟนนางงามชาวไทยเพราะด้วย performance ที่โดดเด่นของเธอจนแม้แต่นางงามจากชาติอื่นๆก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้ถึงขั้นที่แฟนๆหลายคนบอกเลยว่าปีนี้มงที่ 2 ของไทยมาแน่นอนจากที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านของแอนโทเนียโพซิลที่เคยคว้ามงของเวทีนี้ไปครองได้สำเร็จเมื่อปี 2019 และถึงแม้ว่าการประกวดในครั้งนี้จะจัดดึกแค่ไหนแฟนๆชาวไทยก็ไม่เคยหวั่นตั้งหน้าตั้งตารอเชียร์และส่งกำลังใจให้แตงกวากันเป็นจำนวนมากจนมาถึงรอบที่หลายคนรอคอยเมื่อแตงกวาสามารถเข้าถึงรอบ final show โดยแตงกวาเปิดตัวมาในชุดเดรสสั้นและเข้าไปยืนเป็นนางงาม 12 คนสุดท้ายพร้อมกับตอบคำถามแบบสุดปังจนหลายๆคนที่ได้ฟังต่างก็ปรบมือให้โดยแตงกวาได้กล่าวว่าที่เธอมายืนอยู่ณเวทีประกวดมิสซูปราเนชั่นแนลเพื่อเป็นตัวแทนของคนที่เคยผิดหวังและไม่เคยยอมแพ้พร้อมลุกขึ้นสู้เพื่อความฝันของเราเสมอหากคืนนี้เธอสามารถชนะการประกวดได้มันจะไม่ใช่ชัยชนะของเธอเพียงคนเดียวแต่จะเป็นชัยชนะของทุกคนที่ไม่เคยยอมแพ้และไม่เคยหยุดฝันหลังจากนั้นแตงกวาก็เดินมาอวดความสวยอีกครั้งในชุดราตรีสีทองที่สื่อความหมายถึงดั่งชั่วโมงต้องมนคือช่วงเวลาหนึ่งหลังพระอาทิตย์ขึ้นและก่อนพระอาทิตย์ตกดินที่ดวงอาทิตย์จะทำมุมอย่างลงตัวกับขอบฟ้าถือเป็นช่วงเวลาที่ธรรมชาติมีความสวยงามมากที่สุดของวันชุดนี้สร้างสรรค์ออกแบบและตัดเย็บเพื่อกษมาตัวแทนของไทยเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถสวมใส่ในช่วงเวลาแห่งความสำเร็จของชีวิตเธอให้เธอนั้นได้เปล่งประกายในทุกย่างก้าวให้ผู้คนที่พบเห็นเป็นต้องหลงใหลในช่วงเวลาต้องมนโดดเด่นด้วยสีทองอันเป็นมงคลแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์สติปัญญาอันเฉียบแหลมและหมายถึงอำนาจชัยชนะพร้อมกับสีเงินที่สื่อถึงความหรูหราเกียรติยศและความสง่างามที่ล้วนทำให้เกิดสิ่งดีๆมีชัยชนะงดงามเหนือคู่ต่อสู้เพื่อนำพาความสำเร็จกลับมาให้ชาวไทยได้ชื่นชมแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่แตงกวาไปไม่ถึงมงและจบเป็น top 12 ของเวทีนี้ก็เรียกได้ว่าสร้างความประหลาดใจให้แฟนนางงามพอสมควรที่แตงกวาไม่ติด top 5 ของรายการก่อนที่จะเป็นทางด้านของฮารัสตาไฮฟาซาราจากประเทศอินโดนีเซียที่สามารถคว้ามงของเวทีนี้ไปครองได้สำเร็จแต่หลังจากที่การประกวดได้จบลงก็ต้องบอกเลยว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนนางงามกันเป็นจำนวนมากว่าผู้ชนะในปีนี้ดูไม่สมมงเพราะหลายคนมองว่ามีคนที่สวยและเพียบพร้อมมากกว่าเธออีกทั้งก็ยังมีบางคนเข้ามาบูลลี่หน้าตาของเธออีกด้วยซึ่งจากกระแสดราม่าที่ค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นทางกองประกวดของ Miss Supranational ก็ได้มีการออกโพสต์เคลื่อนไหวกับประเด็นดราม่าในครั้งนี้โดยได้มีบางส่วนของข้อความระบุว่าถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็ไม่ต้องพูดเลยจะดีกว่าและเมื่อแฟนนางงามหลายคนได้เห็นข้อความนี้ก็กดขำกันรัวๆ นอกจากนี้หลังจากที่การประกวดได้จบลงทางด้านของเพจบ้านนางงามจักรวาลก็ได้มีการออกมาบอกนะครับว่าแตงกวากษมาได้ประกาศแขวนส้นสูงขอยุติเส้นทางการเป็นนางงามเพียงเท่านี้โดยได้บอกว่ารายการนี้ทำเต็มที่แล้วแต่จบ top 12 ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อปิดประตูบานนี้แล้วก็ยังมีประตูบานใหม่เปิดขึ้นมาตลอด และมันจะมีโอกาสหลาย ๆ อย่างเข้ามา อันนี้สำหรับเส้นทางนางงามก็อาจจะจบลงเท่านี้ และถึงแม้ว่าแตงกวาจะไม่สามารถคว้ามงมาครองได้ แต่เธอก็สามารถคว้าใจของแฟนๆชาวไทยไปได้ทั้งประเทศ อีกทั้งแตงกวาก็ยังมีรางวัลติดไม้ติดมือมาฝากแฟนๆชาวไทยด้วย นั่นก็คือรางวัล Miss Super Model Asia of the Year นอกจากนี้ตัวแทนจากไทยอีกหนึ่งคนอย่างโจชลวิทย์ก็ยังได้มีการออกมาบอกอีกด้วยนะครับว่ามีอีกหนึ่งรางวัลที่ไทยได้รับนั่นก็คือรางวัล National Director คือรางวัลที่จะมอบให้กับผู้จัดที่จัดงานได้ดีที่สุด ซึ่งหนุ่มโจก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าเพื่อนๆที่เข้ามาประกวดด้วยกันรวมไปถึงผู้จัดจากกองประกวดต่างชาติต่างก็พากันพูดถึงการจัดงานที่ไทยไม่หยุดเพราะไทยจัดได้ปังและอลังการมากๆ